สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ แนวทางตัวเลขครับ เป็นตัวเลขของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ งวดประจำวันที่ 16 เนาะครับเนาะ ครับ ก็เป็นของเจ๊ใหญ่ล่ะครับ ทางของเจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนาะครับ ก็มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับ ของเพิ่นไปจังไดมาจังไดเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ของเพิ่นก็งวดที่แล้วเพิ่นให้ไปรูดที่ 1 กับ 2 ล่ะครับ ครับ สำหรับเลขที่ออกเนาะครับเนาะ เลขที่ออกก็ 1274 ครับ เลขสองตัวก็ 12 เนาะครับเนาะ ครับ 12 ครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เพิ่นให้ไป 1 กับ 2 ล่ะครับ เข้าเป๊ะๆ เนาะครับเนาะ เข้าเต็มๆ ล่ะครับ มาสุดยอดล่ะครับ 1 กับ 2 เลขวินของเพิ่น เลขวินของเพิ่น 9012 ครับ เพิ่นจับมา 12 โดยตรงแหละครับ เพิ่นเด่นมา 12 เนาะครับเนาะ ครับ ก็ 11 แหละครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นกับ 22 ครับ 11 กับ 22 ก็จับคู่มากับ 12 แหละครับ เข้าตัวกลมเนาะครับเนาะ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ครับ สำหรับงวดวันพุธเนาะครับเนาะ ครับ 12 17 13 20 24 25 ก็จับคู่กับเข้า 12 แหละครับ ตัวกลมพร้อมครับ ตัวรองของเพิ่นก็ 20 24 ครับ ตัวรองเด้อครับเด้อครับ เข้าหมดครับ เลขรูดก็เข้าทั้งสองตัวครับ ครับ เลขที่ออกก็ 12 74 12 นะครับ จับคู่เลขสามตัว 123 012 ครับ บ่หนี 12 ตลอดครับ เข้า 12 ตลอดนะครับเนาะ แม้กระทั่งเลขวินของเพิ่นก็ยังเข้า 12 อยู่ครับ 012 ตะวันไปออกข้างหน้านะครับเนาะ 1274 อันนี้เป็นตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ งวดที่แล้วครับ ครับ มาเบิ่งต่อนะครับเนาะ งวดวันที่ 16 วันพุธนะครับ วันศุกร์ วันศุกร์ครับ โทษที วันศุกร์ที่ 16 เอา พร้อมหวยรัฐบาลไทยตัวนี้ครับ การรัฐบาลไทยออกพร้อมกันเนาะครับเนาะ ครับ เอา มาเบิ่งลาวไปก่อนครับ ลาว ตามต่อไปลาวเนาะครับเนาะ ครับ ไปทางลาวก่อน แต่ว่าลาวออกทีหลังครับ แต่ว่าลาวออกทีหลัง ออก 2 ทุ่มครับ ลาวออก 2 ทุ่ม แต่ว่าเลขไทยก็ออกบ่าย 2 บ่าย 3 นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ครับ ตัวเลขนะครับเด้อครับ ก็มีความเสี่ยงครับ เอาเป็นแต่ว่าผู้มักก็แล้วกันเนาะครับเนาะครับ ผู้ใดมักก็ยังจัด ผู้ใดขัดก็ยังผ่านไปครับ สำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับ เอาสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วล่ะครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ กดติดตามไว้ครับ กดไลค์ให้นำแน่ครับ เดี๋ยวมีกำลังใจเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่ 16 เน้นย้ำนะครับเด้อ เป็นลาวพัฒนาครับ 67 แล้วครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้ครับ เป็นของเจ๊ใหญ่นะครับเด้อครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ สำหรับเลขรูด เพิ่นให้รูดไปที่ 8 ครับ 8 ตัวเดียว มี 8 ตัวเดียวแหละครับ ส่งมาให้มี 8 ตัวเดียวครับ มี 8 ตัวเดียวบ่ เบิ่งโทรศัพท์จักบาทกันครับ โทษทีเด้อครับเด้อครับ ครับ ก็คือจะบ่เป็นหยังนะครับเนาะ เบิ่งโทรศัพท์จักบาทกัน เพิ่นส่งมาตัวใดแน่ 6 7 ก็สำหรับตัวเลข ตัวเลขเพิ่นก็คิดว่าบ่หลายตัวแล้วครับ เพิ่นส่งมาแล้วครับตอนนี้ ส่งมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ไว้ในโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวครับ เบิ่งในโทรศัพท์ก่อนเด้อครับเด้อ ครับ เอา เห็นแล้วบัดนี้นะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ขอโทษขออภัยแป๊บหนึ่งครับ คือสิบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับ เอา 8 ตัวเดียวครับ มี 8 ตัวเดียวอีหลีแหละครับ เลขวินเพิ่นก็บ่ให้มาครับ ชุดนี้ เลขเบิ้ลเพิ่นก็บ่ให้มาครับ เพิ่นให้มา 8 ตัวเดียวครับ เอาจับคู่เลยครับ เพิ่นจับคู่มาให้พร้อมครับ จับคู่มาให้มันก็ 88 แหละครับ 88 87 89 789 ก็ว่าได้ครับ เอาไปจับเล่นก็ได้เด้อครับเด้อครับ 789 8 อย่างเดียวครับ 80 80 86 86 ตัวสุดท้ายก็ 84 แล้วครับ เอา 84 ตัวใหญ่ๆ ครับ เอา มีหกคู่ 8 อย่างเดียวครับ รูด 8 อย่างเดียวครับ สามตัวครับ เพิ่นจับคู่มาให้สามตัวนำครับ งามๆ เลยครับเด้อครับ จับคู่เลขสามตัว มี 9 9 8 9 มีอยู่สองหางครับ มีอยู่สองหาง เลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสามตัวมีอยู่สองหางครับ ตัวที่ 998 เอา 9 อย่างเดียว 8 อย่างเดียวเพิ่นครับ เลขน้อยปล่อยเลยครับ สำหรับเพิ่นว่า สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อ ครับ พิจารณาเบิ่ง สำหรับผู้มักผู้ขัดก็ผ่าน ทางช่องก็เสนอเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะ ครับ เอามาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นกันครับ เพิ่นกลมเด่นไปตัวใดครับ แต่ว่าเลขรูดของเพิ่นนี่บ่ต้องว่าเด่นเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ เพิ่น 8 ตัวเดียวครับ กลุ่มเด่นเพิ่นไป 89 ครับ 89 ครับ 89 มี 89 กับ 84 ครับ 84 สองกลุ่มครับ มีสองกลุ่มเด้อครับเด้อ มีสองกลุ่มครับ เก่งทุกตัวครับอยู่นี่ครับ ของเพิ่น เลขสามตัวนี่เอาไปจับเลยครับ เอาไปตัดเล่นก็ได้เด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักครับ ผู้ทุนหน่อยก็เอาแต่แค่ตัวเพิ่นกลม เก๋ใหญ่เนาะครับเนาะ เก๋ใหญ่เมืองทอง เก๋ใหญ่เมืองทองนะครับ ครับ เอาไปร่ำไปรวยเด้อครับเด้อ ครับ เอาไปโชคไปหมาน สำหรับตัวเลขครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ผู้มักก็จั่งจัด ผู้ขัดก็จั่งผ่านนะครับเด้อครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็แตกสะแตกไส้เข้าทุกตัวเลยครับ ครับ ถือว่า 1 ทั้ง 2 ครับ จับรูดก็ถือว่าดีเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เป็นสายบุญสายทาน ให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ผู้มักเด้อครับเด้อ จั่งจัด ผู้ขัดก็ผ่าน เลื่อนผ่านเลยครับ บ่เป็นหยังครับ สำหรับในตัวเลขเด้อครับเด้อ ครับ เอา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ ครับ 2 ทุ่มครึ่งมีเฮครับ จับเงินแสนเงินล้านเด้อครับเด้อ ครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ